Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมจะพามาดูบักงูเขียวนะครับน้ำแตก <laughs> ไม่ใช่ลามกอะไรนะครับคือน้ำมันรั่วแล้วครับเดี๋ยวมาดู
สรุปว่ามันคือหยังอ้าย
นี่นะครับรั่วออกมาจากแถวเสื้อสูบฝาสูบฝั่งซ้ายนะครับไหลลงมาแข้งเปียกหมดนะครับนี่ครับ เปียกนี่ก็กระเด็นมาโครงเปียกเปียกนะครับโดนมาถึงบางโคนหลัง
อันถ้าเป็นน้ำมันเครื่อง
เปียกเปียกเปียกหมดเลยครับนี่
แตกแล้ว
แล้วก็ เนี่ยครับมีย้อยออกมาตรงนี้เยอะมากเลยตรงใกล้ๆตัวขันน้ำขันล็อก ท่อนะครับคอท่อตัวซ้ายนะครับ จะมีอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ
ขนาดผมไม่ได้เฮ็ดโชคอย่าง
ฝั่งขวาไม่มีอะไร นะฮะ ฝั่งขวาไม่มีอะไร ตีมาตั้งรถให้ไอ้ไหม ขึ้นไปนั่งเลยก็ได้
ไม่ยังลืมตั้งครับ
บอเดิมๆหมดเลยครับ
ตรงนี้นะครับ ตัว อันนี้ตรงปะ
ครับ ตรงแล้วครับ
น้ำมันเครื่อง ก็มีลดนิดหน่อยนะครับมีลดบ้างนะครับน้ำมันเครื่อง ก็วันนี้มาออกทริปนะครับประมาณ60โลนะครับ
ว่าจะเอาไอ้
มีน้ำมันลดบ้างนะครับตอนนี้ก็อันตรายแล้วนะครับก็กลับไปนี่ก็จะจอดเลยนะครับโอเคขอบคุณมาก กลับไปนี่ก็จะจอดเลยนะครับ ไม่ขับนะครับ ก็ได้แจ้งทางศูนย์ไปแล้วนะครับ ในปัญหาตัวนี้ทางศูนย์ก็โอเค รับผิดชอบนะครับก็จะเอารถกระบะ service มารับที่บ้านเลยนะฮะ คือ เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับทางศูนย์นะครับก็รับผิดชอบ ในการ service 12,000 โลนะครับนี่คือขับครั้งแรกนะครับหลังจาก ไป service 12,000 โลมานะครับก็เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนปะเก็นอะไรประมาณนี้นะครับในการ service 12,000 ทางศูนย์ก็ยินดีที่จะรับผิดชอบนะครับมาดูแลลูกค้าก็ขอชื่นชมนะครับชมเชยศูนย์คาวาซากิพัทยานะครับตรงนี้ ดีนะครับที่มันไม่ ดีแล้วนะครับที่มันไม่แตกแบบรั่วไหลเป็นทาง <laughs> เสื้อติดลูกสูบแตกมันเข้าได้อันตราย <laughs> โอเคนะครับอันนี้ถือว่ารั่วออกมาไม่เยอะนะครับ ก็ นี่ก็จะขี่กลับบ้านแล้วก็จอดไว้เลยรอศูนย์มารับพรุ่งนี้เลยนะครับติดต่อศูนย์ปุ๊บศูนย์ก็ติดต่อกลับมาว่าจะรับผิดชอบทันทีก็ ชื่นชมนะครับศูนย์คาวาซากิพัทยานะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าทำมาแล้วจะ ดีขึ้นไหมนะครับเราเป็นยังไงนะครับสภาพตอนนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับจะขี่รถกลับบ้านแล้วนะครับมืดแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับโอเคนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ